หมดสดไปทุกอย่าง
เราคงโชคดีไม่เดินหลงทางความสุขเราสร้างโอ้ยโอ้ยโชคดี
คิดดีทำดีเลยมีความสุข สุขอุรา
ยิ่งทำยิ่งดี
ทำถูกวิธีแบบมีอีคิวและง่ายง่ายชิวชิวพกโชคชะตามาด้วย
ขอให้รวยเงินขอให้รวยงาน
ขอให้รวยไวขอให้รวยให้รวย
ขอให้รวยด้วยเงินทองมากมาย
รวยด้วยน้ำใจและมีสุขอุรา เบิกบานใจมีสุขนักหนาด้วยการลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัวเอง สวัสดีค่ะทุกคนทุกคนแป๊บนึงนะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะครูดวงใจนะคะลูกครึ่งมา ไม่รู้ได้ลิ้นปั้นกันเลย นานแล้วนะคะไม่ได้ไปไลฟ์สดสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีรวบรัดรวบตึงนะคะครูดวงใจลูกครึ่งไทยมาเลเซียวันนี้ครูดวงใจอยากจะ มาทักทายทุกคนนะคะนานมากแล้วไม่ได้มาไลฟ์สดใน Facebook เนาะครูดวงใจก็เลยอยากจะมาไลฟ์สดแบ่งปันทุกคนนะคะใน Facebook นะคะสำหรับใครหลายๆคนที่คิดถึงกันนะคะเออมาทักทายมาคุยกันได้เนาะนะคะนานมากแล้วหายไป หายไปนะคะไม่ได้มาไลฟ์สดนานมากนะทุกคนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งหาเพลงแป๊บ นะคะอย่ารีบอย่ารีบนะคะหาเพลงก่อน เออ
สวยเลิศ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 
ชีวิตกันเลยมันเจอดูดีดูดีกฎจักรวาลทำให้มีวันนี้สิ่งดีๆเข้ามามีต่อใจอะ ชีวิตเจออะไรก็แล้วแต่อย่าเครียด นะคะชีวิตเจออะไรก็แล้วแต่อย่าเครียดค่ะครูดวงใจนะคะลูกครึ่งไทย มาเลเซียนะขนตาก็หลุดไปหมดแล้วทุกคนนะคะวันนี้มาใสๆนะคะใสๆวัยรุ่นชอบนะคะมาใสๆนะคะวันนี้มากันเองสามารถทักทายกันได้นะคะสามารถแนะนำตัวได้ใครเป็นใครมาจากไหนหรือใครที่แบบอยู่บ้านเฉยๆเขี่ยโทรศัพท์เล่นไปวันๆแล้วหนูไม่รู้จะทำอะไรหนูอยากจะสร้างรายได้หนูอยากจะมีรายได้หนูหนูเบื่อมากแล้วนะคะดู Facebook คือ จะให้พูดภาษากลางหรือภาษาใต้ จะให้พูดภาษากลางหรือภาษาใต้ทุกคนงงไปหมดแล้วนะคะใน TikTok พูดภาษามาเลหน้า Facebook เรียนภาษากลางอยู่บ้านพูดภาษาใต้ <laughs> ดวงใจพูดภาษาอะไรเออพูดปนกันไหมนะคะครูดวงใจก็เป็นคนหนึ่งที่เมื่อก่อนนะอารมณ์หงุดหงิดเสียปิปัดมาทุกคนเห็นเห็นสิวตรงนี้ไหม ทุกคนเห็นสิวตรงนี้ไหมเห็นใช่ไหมนี่ทุกคนเห็นสิวตรงนี้ไหมไม่ได้ขายของนะทุกคนเห็นสิวปะ เห็นสิวตรงนี้ไหมเออนะคะเห็นไหมมันบวมมากนะเมื่อวานอ่ะมันบวมจริงๆนะคะเพราะว่าเรามาเมนด้วยเนาะเออแล้วก็ครูดวงใจจะเป็นคนหนึ่งที่จะเป็นสิวสิวใหญ่อ่ะจะเป็นหัวสิวใหญ่เลยนะคะใหญ่มากเนี่ยเห็นปะอันนี้คือยุบลงมากนะคะทานอะไรทานซินเดอเรลล่าคอลลาเจนแม่มึงนะคะไม่ได้ขายของลูกบอกเฉยๆนะไม่ได้ขายของบอกเฉยๆผมก็ล่วงล่วงนะคะล่วงอย่างกับ เป็นมะเร็งนะคะแต่ยังไม่ได้เป็นมะเร็งนะทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะคะทั้งสุขภาพใจสุขภาพจิตนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงมากนะคะครูดวงใจก็เลยอยากจะมาบอกอยากจะบอกแฟนทุกคนนะคะอยากจะมาบอกข่าวดีทุกคนด้วยนะคะเพราะว่ามันเป็นข่าวดีก่อนวันที่ยี่สิบห้านะคะเป็นโอกาสสำหรับใครที่มองเห็นโอกาสใครที่อยากจะเป็นเจ้าของแบรนด์ใครที่อยากจะสร้างธุรกิจตัวเองใครที่อยากจะขยายธุรกิจตัวเองใครที่อยากจะขยายสาขาตัวเองนะคะแล้วก็ใครที่อยากจะมีอะไรเป็นของตัวเองนะครูดวงใจก็เลยอยากจะมาบอกโอกาสทุกๆคนในหน้าที่นี้นะคะอยากจะบอกว่าหรือคนที่แบบไม่มีทุนน่ะต้องทำอย่างไรบ้างก็มีนะคะมีย้ำว่ามี คนที่ไม่มีทุนก่อนเอาคนที่แบบไม่มีทุนก่อนนะว่าหนูต้องทำอย่างไรบ้างคะครูขาคนที่ไม่มีทุนน่ะคือหนึ่งเลยเป็นเอ็กซ์ตร้านะคะถ้าหนูวันนี้หนูไม่มีทุนหนูต้องทำอะไรหนูต้องเรียนรู้มากกว่าคนอื่นเขาลงมือทำมาครูจะพูดจนกว่าแบตเตอรี่มันจะหมดนะทุกคนตอนนี้มีอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สงสารแท้โทรศัพท์ของฉันนะเออ เขาว่าส่งของหรืออะไรแป๊บนึง คนที่ไม่มีทุนคือหนูต้องเรียนรู้มากกว่าคนอื่นเขาหนูต้องลงมือทำมากกว่าคนอื่นเขาแล้วก็ที่สำคัญคือ ระหว่างเนี้ยครูดวงใจไม่ได้หายไปไหนนะทุกคนแต่ว่าครูดวงใจฟังธรรมะ <laughs> ฟังท่านวอนะคะฟังท่านวอแล้วก็คือมีความรู้ดีๆมากอะอยากจะมาบอกทุกคนเลยนะคะคือท่านวอได้กล่าวเอาไว้ว่าคนที่ สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะนาปุ๊กนะคะท่านวอได้กล่าวเอาไว้ว่าคนที่ใช้ชีวิตอะให้มันหมดหมดวันไปอะให้มันหมดหมดวันไปคือใช้ชีวิตแบบเลอะเทอะเลินเทินใช้ชีวิตแบบพูดไม่มีแก่นไม่มีสารพูดแก่นไม่มีแก่นไม่มีสารจะเข้าธรรมะแล้วอีกหน่อยนึงก็จะเข้าบวชแล้วค่ะรู้สึกว่านะคะจะเป็นจะจะบวชเป็นชีแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวนี้เออคือคนที่พูดไม่มีแก่นไม่มีสารคือพูดแบบไหนคือพูดเลอะเทอะเพ้อเจ้อแต่ละวันพูดเรื่องคนอื่นนะนี่คือเขาพูดว่าไม่มีแก่นไม่มีสารนะคะคนที่ใช้ชีวิตแบบนี้ใช้ชีวิตแบบให้หมดหมดวันไปทำให้มันหมดหมดวันไปทำอะไรให้มันหมดหมดวันไปไม่คิดที่แบบว่าตื่นขึ้นมาแล้วก็เฮ้ยวันนี้ฉันจะให้อะไรคนให้อะไรคนแม้กระทั่งโพสต์เรื่องราวดีๆก็คือการให้วันนี้หนึ่งหนึ่งโพสต์ของเราอะเวลาเขามาอ่านคือถ้าสมมติว่าเราโพสต์ ใส่อันนั้นเป็นโชว์กับคนนี้อันนี้เป็นโชว์กับคนนู้นไอ้ซึ่งก็ด่าคนนี้ด่าคนนั้นคนเด็กเข้าไปฟังไหนๆกับมันถูกอยู่แล้วไอ้ซึ่งเราก็ไปโพสต์เรื่องปนันเขายิงถูกก็ไปเถอะหนึ่งโพสต์ของเราสามารถให้กำลังใจหรือหนึ่งโพสต์ของเราสามารถให้ทำให้คนหนึ่งคนตายได้นะคะเพราะฉะนั้นท่านววชรเมธีนะคะสามารถไปไปไปฟังแกก็ได้นะถ้าวันนี้เรารู้สึกว่าเราว่างเกินไปไม่รู้จะทำอะไรนะไปฟังธรรมะก็ได้นะยังดีกว่านั่งเฉยๆนั่งนินทาคนอื่นนะไม่ได้อะไรเลยนะคะแถมคนที่เรานินทาเขาไม่ได้ทุกข์อะไรนะแต่เรานี่แหละที่นินทาเพราะเราทุกข์ไงเพราะเราไม่มีความสุขถ้าวันนี้คนนี้มันมีความสุขมันจะไม่นินทาคนอื่นเลยฮัลโหลผีฮัลโหลค่ะเนาะคนที่มันมีความสุขอ่ะมันจะไม่นินทาคนอื่นคนที่ไม่มีความสุขนั่นแหละคือคนที่นั่งนินทาคนอื่นเขาเออเพราะฉะนั้นลองเช็คตัวเองดีๆนะคะว่าเรามีความสุขจริงๆหรือเปล่าลองเช็คตัวเองก่อนนะคะไม่ต้องแบบเฮ้ยฉันก็มีความสุขดีนะนั่งนินทาคนอื่นอาจจะมีความสุขตอนนั้นนะคะแต่มันไม่ใช่มีความสุขตลอดเวลาเออทันปะ ถึงไหนแล้วเมื่อกี้อ๋อถึงการที่ใช้ชีวิตให้หมดหมดวันไปเป็นคนที่ทำบาปนะต่อให้คุณไม่รู้ว่าเฮ้ยฉันก็ใช้ชีวิตแบบเนี้ยฉันเออโชคดีละวันนี้ที่ยังมีชีวิตอยู่ต่อใช้ชีวิตให้มันหมดหมดหมดวันไปคนแบบเนี้ยคือคนบาปนะ รู้ไหม ทำบาปอยู่นะทำบาปโดยที่คุณไม่รู้ตัวทั้งๆที่เขาให้โอกาสคุณได้มีชีวิตอยู่ต่อเขาให้โอกาสคุณได้สร้างสิ่งดีๆแต่คุณกลับใช้ชีวิตให้มันหมดหมดวันไปกับคนที่นอนอยู่บนเตียงกับคนที่นอนอยู่ในโรงพยาบาลร้องขอชีวิตแต่คุณกลับมีชีวิตที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงคุณไม่คิดที่จะให้อะไรคนให้ในหน้าที่นี้ให้โพสต์เรื่องราวดีๆแชร์คลิปวิดีโอดีๆออกมาไลฟ์สดแบ่งปันความคิดดีๆเนี่ยคือการให้ทันปะไม่ใช่แบบว่านั่งให้มันหมดหมดวันไปครูดวงใจก็เคยเป็นไงคนนั้นถึงมาบอกทุกคนน่ะครูดวงใจเคยเป็นคนนั้นมาก่อนเคยเป็นคนที่วันๆนั่งแต่นินทาคนอื่นเขานั่งแต่ตำหนิคนอื่นเขาครูดวงใจไม่ได้ว่าใครอันนี้ในอดีตของเราเคยเป็นนะคะในอดีตครูดวงใจเคยเป็นนั่งตำหนิคนนั้นทีนั่งตำหนิคนนู้นทีนะคะก็หงุดหงิดหัวเสียไปทุกใจเรื่องของใครก็ไม่รู้ที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเองด้วยซ้ำนะรู้เรื่องคนอื่นเขาหมดทุกอย่างแต่ไม่รู้ว่าจะจัดการชีวิตตัวเองยังไงจะจัดการความสุขให้กับตัวเองยังไงจะจัดการให้ตัวเองยิ้มได้อย่างไรไม่เคยรู้เลยเมื่อก่อนไม่เคยเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าจะยิ้มออกหน้ากล้องแบบนี้ไม่เคยยิ้มเลยถ่ายรูปก็จะเป็นประมาณว่า แค่นี้คือ ปากยิ้มนะทุกคนแต่ตาเนี่ยมันเศร้าอยู่เข้าใจไหมเข้าใจอารมณ์โมเมนต์ไหมคุณคุณดวงใจรู้สึกว่าหลายๆคนก็อาจจะเป็นนะคะคือปากยิ้มนะแต่ตาเนี่ยมันบ่งบอกถึงความเศร้าของเราอยู่เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เรามีเวลาว่างเอาเวลาของเราไปฟังธรรมะเอาเวลาของเราไปฟังท่านวอท่านวอแกแกให้ธรรมะแบบดีมากเลยนะแกไม่ได้ให้ธรรมะแบบธรรมดานะแต่แกให้ธรรมะขั้นที่แบบว่า เอาคนที่ประสบความสำเร็จอะเอามาเปรียบเทียบคนที่ประสบความสำเร็จเอามาเปรียบเทียบแต่หลายๆคนคนที่เป็นคนไทยไม่เคยเอาตัวเองเข้าไปฟังธรรมะเพราะคิดว่าตัวเองรู้แล้วตัวเองรู้แล้วการที่บอกว่าตัวเองรู้แล้วอะคือ คนบุคคลหนึ่งที่พระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นคนโง่นะเพราะพระพุทธเจ้าบอกตลอดเวลาพระพุทธเจ้าเรียนรู้ตลอดเวลาถูกต้องไหมพระพุทธเจ้าอ่ะสมมุติว่าไปไม่ใช่สมมติคือเรื่องจริงพระพุทธเจ้าไปเรียนกับครูบาอาจารย์ท่านนี้เฮ้ยครูบาอาจารย์ท่านนี้สอนจนหมดแล้วแกก็ไปเรียนอีกท่านหนึ่งเออพอไปเรียนอีกท่านหนึ่งเฮ้ยครูคนนี้สอนหมดแล้วแกก็ไปเรียนอีกท่านหนึ่งเห็นปะพระพุทธเจ้าเป็นคนหนึ่งที่เรียนรู้ตลอดเวลาแต่มนุษย์ส่วนมากบอกว่าฉันรู้แล้วฟังธรรมะก็แค่แค่นั้นแหละฟังธรรมะก็แค่แค่นั้นแหละแต่คุณอะไม่รู้อะไรเลยคุณอะไม่รู้อะไรเลยฟังธรรมฟังธรรมแต่บางคนไม่เอาไปปฏิบัติฟังธรรมเฉยๆอ๋อเข้าใจและเป็นแบบนี้อ๋อเข้าใจและเป็นแบบนี้แต่ไม่เอาไปลงมือทำเลยไม่เอาไปลงมือทำในชีวิตประจำวัน พระพุทธเจ้าหรือท่านอาจารย์ฟังธรรมเขาบอกว่าให้อารมณ์ดีเบิกบานคิดดีคิดบวกแต่ในชีวิตประจำวันของเราก็ยังคิดลบอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าไม่ได้ฟังเลยไม่รู้อะไรเลยจงทำตัวเองเป็นน้ำครึ่งแก้วทำตัวเองที่พร้อมรับเรื่องราวดีๆตลอดเวลาพร้อมรับข้อมูลดีๆตลอดเวลาเพราะชีวิตของเราในแต่ละวันอ่ะมันมีอะไรให้เราเรียนรู้ถูกต้องไหมวันนี้ถ้าเราทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วแล้วมีคนมาด่าว่าเรานินทาเราแสดงว่าเราได้ทำบางสิ่งบางอย่างถ้าวันนี้เราทำบางสิ่งบางอย่างแต่ว่าไม่มีใครด่าว่าเราแสดงว่าเรายังไม่ได้ทำอะไรที่มันแตกต่างจากคนอื่นเข้าใจปะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าแต่ละวันของคุณเนี่ยคุณทำอะไรอะแล้วมีคนด่าคนว่าแสดงว่ามันดีแล้ว คุณก็ได้ทำบางสิ่งบางอย่างแล้ว แสดงว่าคนเห็นว่าคุณทำเขาถึงด่าว่าคุณไง เข้าใจปะเออเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปน้อยใจว่าใครจะด่าว่าอะไรเรารู้ว่าเราทำอะไรก็พอรู้ว่าเฮ้ยฉันตื่นมาเช้านี้ฉันให้อะไรคนฉันแบ่งปันเรื่องราวดีๆอะไรคนเพราะเรื่องราวดีๆคนไม่ค่อยดูกันหรอกเขาชอบดูอะไรที่แบบตบตีกันละครน้ำเน่าอะไรพวกนี้เขาชอบดูกันนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจเลยคนที่เรื่องดูเรื่องราวดีๆมันมีน้อยมากนะคะมันขึ้นอยู่กับเราเราต้องเป็นคนหนึ่งที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนเองใฝ่ที่จะหาความรู้เองมันไม่ได้อะไรยากเลยนะลองฟังธรรมะดูเช้าๆนะคะหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงครูดวงใจฟังธรรมะเช้าแต่ละเช้าแล้วประมาณสามคลิปนะทุกคนประมาณสามคลิปนะก่อนนอนอีกก่อนนอนอีกประมาณหนึ่งคลิปหนึ่งคลิปของแกเนี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงเป็นความรู้ดีๆและแกเอาคนประสบความสำเร็จด้วยมาร์คซักเกอร์เบิร์กบิลเกตท่านดามะคาทีอะไรนะครูดวงใจจำชื่อไม่ได้อะเออนะคะแกเอาคนประสบความสำเร็จมาเปรียบเทียบว่าเฮ้ยคนที่ประสบความสำเร็จอ่ะเขาทำแบบไหนทำไมเขาถึงประสบความสำเร็จเขามีความเพียรพยายามเขามีความทุ่มเทเขามีความรักในสิ่งที่เขาทำเขามุ่งมั่นเขาเป็นคนหนึ่งที่นักเรียนรู้และพัฒนาตัวเองถ้าวันนี้คุณเป็นถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยฉันไม่ใช่แค่มนุษย์ธรรมดา ฉันไม่ใช่แค่มนุษย์ธรรมดามีมีแชทเข้ามาฉันไม่ใช่แค่มนุษย์ธรรมดาที่เกิดมาบนโลกใบนี้คุณเชื่อไหมว่าคุณไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา เพราะอะไรรู้ไหม เพราะวิกฤตแบบนี้คุณยังมีชีวิตรอดอยู่ได้อะคุณไม่ใช่เป็นคนธรรมดานะคุณเป็นคนที่ไม่ธรรมดาแต่คุณไม่เคยสังเกตตัวเองคุณไม่เคยให้กำลังใจตัวเองคุณคิดว่าฉันก็เป็นคนธรรมดาแบบนี้ อ่า ชื่ออะไรแล้วนะครูดวงใจจำชื่อไม่ได้แล้วอะมาร์คซักเกอร์เบิร์กหรือเจฟเบซอสไม่รู้อะเขาเป็นคนหนึ่งที่ไม่มีพ่อไม่มีแม่นะคะเขาเป็นคนหนึ่งที่ไม่มีพ่อไม่มีแม่ครูดวงใจขอเล่าประสบการณ์ของคนประสบความสำเร็จนะเขาเป็นคนหนึ่งที่ไม่มีพ่อไม่มีแม่นะคะแล้วก็มาวันหนึ่งเนี่ย คนที่สร้าง iPhone ชื่ออะไรวะครูดวงใจจำชื่อไม่ได้แล้วมาร์คซักเกอร์เบิร์กเจฟเบซอสบิลเกตเอ่อชื่ออะไรแล้วนะจำชื่อไม่ได้อะไม่เป็นไรเนาะเออนะคะวางวันหนึ่งเนี่ยเขาไปเล่นกับเพื่อนของเขาแล้วเพื่อนผู้หญิงคนนี้บอกว่าไอ้ลูกไม่มีพ่อไม่มีแม่ไอ้ลูกพ่อแม่ทิ้งนะคะเขาบอกแบบนี้และพอเสร็จปุ๊บอะคนนั้นน่ะเขากลับไปถามพ่อกลับไปถามแม่ว่า พ่อแม่หนูไม่มีจริงๆหรอนะคะแล้วก็พ่อเขาอธิบายว่าพ่อเข้าไปโรงพยาบาลเข้าไปโรงพยาบาลหนึ่งเข้าไปที่ที่เขาเลี้ยงเด็กตั้งเยอะตั้งแยะแต่พ่อไม่ได้เลือกเขาเลยแต่พ่อเลือกหนูหนูไม่ใช่คนที่ถูกทิ้งแต่หนูคือคนที่ถูกเลือก ตั้งแต่วันนั้นน่ะ คนที่สร้าง iPhone น่ะเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นมนุษย์ธรรมดาเพราะเขาเป็นคนที่ถูกเลือกถูกเลือกให้เกิดมาบนโลกใบนี้ถูกเลือกให้ได้อยู่ในครอบครัวที่พ่อแม่ให้ความอบอุ่นพ่อแม่ให้ความเลี้ยงดูเห็นปะ คนประสบความสำเร็จทุกคนไม่มีความ perfect perfect ใดๆทั้งสิ้น แต่เขาเชื่อมั่นในความตัวเอง เขาเชื่อมั่นในตัวเองสูงอ่ะเขาเชื่อมั่นว่าตัวเองสามารถทำได้ เขาเชื่อมั่นว่าตัวเองสามารถเป็นไปได้ ทั้งๆที่เขามีหนึ่งสมองสองมือเหมือนกัน มนุษย์เนี่ยมีหนึ่งสมอง สมองอยู่บนกว่าตา แต่มนุษย์อ่ะชอบเอาตาไปตัดสินคนอื่นเขา ทั้งๆที่สมองอ่ะมีสูงกว่าตา ทันไหมทุกคนเข้าใจคำนี้ไหมสมองมีสูงกว่าตา แต่มนุษย์ชอบเอาตาตัดสิน ไม่ได้คิดไตร่ตรองก่อนที่จะตัดสินคนอื่นว่าคนนั้นเป็นแบบไหน คนนั้นเป็นอย่างไรแบบไหนบ้าง แค่เห็นและเออคนนี้ อ่าสมมุติคุณไปเห็นคนคนนั้นน่ะดีมากเลย แต่คุณไปเห็นหนึ่งพฤติกรรมของเขาที่เขาทำไม่ดีที่คุณไม่ชอบคุณก็ไปตัดสินแล้วว่าคนนี้ไม่ดี ทั้งๆที่สมองอยู่สูงกว่าตา แต่คุณใช้ตาตัดสินโดยที่ไม่ใช้ปัญญาตัดสินคนอื่นเขา เพราะฉะนั้นน่ะเอาตัวเองเรียนรู้พัฒนาความคิดพัฒนาสมอง พัฒนาปัญญาตัวเอง คนที่มีสติปัญญาดีเยี่ยมอะต่อให้ปัญหาอะไรที่มันเกิดขึ้นกับคุณอะคุณสามารถตัดสินได้ คุณสามารถมีสติ รู้เท่าทันได้ว่าเนี่ยมันเป็นปัญหาเนี้ยฉันต้อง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 แก้ปัญหาอะไร เออทันปะ เหมือนครูดวงใจถามว่าเสียใจไหมพ่อเสีย ก็เสียใจ แต่เพราะยังดีที่เรารู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะ เราสามารถไปต่อได้ เราสามารถตีบวกได้นะคะ เรารู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นอะมันไม่มีอะไรบังเอิญนะคะ เพราะเพราะเขารักเราไง เขาถึงสอนให้เราเข้มแข็ง เออ เห็นปะ คือถ้าคนมันตีบวกได้อะต่อให้คนคุณเจอสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่ คุณจะไม่หวั่นไหวเลย คุณจะรู้สึกว่า ชีวิตมันมันมีอะไรให้เรียนรู้เยอะมากเลยนะ มันมีอะไรให้เราเรียนรู้เยอะมากเลย เพราะฉะนั้นเลือกที่จะเรียนรู้วันนี้ครูดวงใจว่าจะมาบอกเรื่องอื่นนะคะ ไปเรื่องอื่นแล้วนะ <laughs> เออ มัน มันเราเรียนเยอะเกินอะเออ พอเราจะมาไลฟ์สดตั้งกล้องอยากจะบอกมาบอกเรื่องราวแบบนี้ เออ มันออกเรื่องราวอื่นๆมานะคะ เพราะว่าครูดวงใจอยากจะอยากจะบอกทุกคนว่ามันมีอะไรให้เรียนรู้เยอะมาก อย่าเป็นคนหนึ่งที่เป็นน้ำเต็มแก้ว ฉันไม่ต้องเรียนรู้แล้ว ฉันมีครอบครัวแล้ว ฉันมีลูกแล้ว ฉันเกิดมา แค่นี้ ฉันเรียนจบแค่นี้ มันไม่มีอะไรต้องเรียนรู้แล้ว ที่จริงอ่ะ ไอ้ที่คุณเรียนที่โรงเรียนอ่ะ เอามาใช้ชีวิตในประจำวันได้เท่าไหร่ ที่โรงเรียนสอนคุณไหมว่า เวลาคุณเจอปัญหาที่แก้ได้ แก้ไม่ได้ คุณต้องแก้ไขปัญหาอย่างไร เวลาที่คุณทุกข์ เวลาที่คุณร้องไห้ เขาสอนคุณป่าว่าคุณต้องแก้ไขมันอย่างไร เวลาที่คุณเจอเหตุการณ์สถานการณ์แบบนี้ เขาสอนคุณไหมว่าคุณต้องแก้ไขอย่างไร ไม่มีค่ะ วิชาในโรงเรียน ไม่สามารถเอามาใช้ในชีวิตจริงของคุณได้นะคะ เพราะฉะนั้นลองเอาตัวเองไปเรียนรู้วิชาชีวิต เพราะคนที่มันมีวิชาชีวิตอะมันเอาตัวรอด เอาตัวรอดได้ เคยได้ยินคำว่า ความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดไหม ความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดคือ รู้ รู้ค่ะว่าต้องเรียนอะไร รู้ว่าต้องอ่านอะไร แต่พอในชีวิตจริงๆ เอามาใช้ไม่ได้สักอย่างเลย ใช้แค่ตามตำรา ใช้แค่ตามหนังสือ พอเจอชีวิตจริงๆ คุมอารมณ์สติตัวเองไม่ได้ สติ สติแตก ปัญหาแตก สมาธิสั้น คือมนุษย์ช่วงเนี้ย ไม่ใช่มนุษย์ช่วงนี้หรอก มนุษย์สมัยนี้นะคะ มนุษย์สมัยเนี้ย เป็นคนที่สมาธิสั้นนะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะอะไรยาวๆไม่ชอบอ่าน อะไรที่มันเป็นเรื่องดีๆอ่ะแล้วเขาเขียนมาเป็นยาวๆอ่ะไม่ชอบอ่าน หรือเป็นคลิปยาวๆไม่ชอบฟังหรือเป็นคลิปดีๆไม่ชอบฟังเพราะเป็นคนที่สมาธิสั้นแล้ว แต่ถ้าวันนี้คุณลองฝึกตัวเองค่ะว่าครูดวงใจตอนแรกๆอยากจะฟังไหมคลิปยาวๆไม่อยากจะฟังหรอกรู้สึกว่าเบื่อรู้สึกไม่อยากจะฟังกูดูละครน้ำเน่าง่ายกว่าครูดวงใจก็คิดแบบนั้นนะคะครูดวงใจก็เคยเป็นคนหนึ่งแบบนั้นไม่ดูดีกว่าอะไรเรื่องดีๆอ่ะดูทำไมเออดูละครดีกว่าง่ายกว่ามีความสุขกว่าดูทีวีดีกว่าง่ายกว่ามีความสุขกว่า แต่เพราะเลือกแล้วไงว่าจะไม่เป็นคนเดิมถ้าวันนี้คุณอยากจะมีชีวิตที่ไม่เหมือนเดิมคุณก็ต้องทำอะไรที่มันไม่เหมือนเดิม ทันปะ ยังดูละครน้ำเน่าฟังเพลงลบๆอยู่ฟังเพลงเศร้าๆอยู่ชีวิตก็ยังเหมือนเดิมลองถามตัวเองไม่ต้องไม่ต้องมาบอกว่ามันจริงหรือไม่จริงลองสังเกตดูที่ตัวเอง อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นขึ้นปีใหม่และอาจเนี่ยจะจบปีและจะหมดปีและอีกไม่กี่เดือน อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นอยากจะมีชีวิตที่มีความสุขขึ้นลองถามตัวเองว่ายังทำพฤติกรรมเหมือนเดิมหรือเปล่าพฤติกรรมเหมือนเดิมคือดูละครน้ำเน่าฟังเพลงลบๆนินทาคนอื่นเขายังคบคบคบเพื่อนที่ไม่ควรคบทั้งๆที่รู้ว่าไม่ควรคบแต่ก็ยังคบอยู่ยังตอแหลอยู่ยังใส่หน้าหากันอยู่และชีวิตจะเปลี่ยนได้อย่างไร ได้อย่างไรเราเออ นะคะชีวิตจะเปลี่ยนได้อย่างไรเรายังทำเหมือนเดิมแต่อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นอยากมีชีวิตใหม่ก็ตัดอะไรที่ไม่ควรอะไรที่ไม่ควรเก็บไว้ในชีวิตตัดออกค่ะอะไรที่ไม่ควรเก็บไว้ในชีวิตตัดออกค่ะเพื่อนที่ไม่ควรคบตัดออกรู้ว่าเพื่อนคนนี้ดีเพื่อนคนนี้ตอแหลเพื่อนคนนี้ไม่ดีตัดออกไม่ต้องเสียดายตัดออกในหน้าที่นี้ไม่ใช่ฉันเลิกคบกับแกนะไม่เราแค่เอาตัวเองห่างเอาไว้ห่างเอาไว้แค่นั้นพอ เข้าใจจ้ะเข้าใจใช่ไหมให้กวันเยอะให้เออละครน้ำเน่าถ้าได้ก็ไม่ต้องดูถ้าอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นหรือตอบตัวเองได้ไหมว่าที่ผ่านมาเนี่ยดูแล้วมันได้อะไรไหมถ้ามันไม่ได้อะไรก็ออกมาฟังธรรมะเผื่อมันจะได้อะไรเผื่อมันจะมีสติมากขึ้นเพราะอะไรเมื่อก่อนครูดวงใจก็เป็นคนหนึ่งที่ดูละครน้ำเน่านะ ดูละครน้ำเน่าแล้วก็เอามาโพสต์ด่า นางเอกทั้งๆที่เขาแค่แสดงละคร เขาแค่แสดงละครนั่นมันคืองานของเขาแต่กูเอามาอินด้วยไงเข้าใจปะกูเอามาอินด้วยไงครูดวงใจเอามาอินด้วยเอามาโพสต์หน้า เฟซบุ๊ก ไอ้เกลียดนางเอกคนนี้จังเลยทำไมนางเอกโง่พระเอกโง่นะอิน เป็นไงล่ะชีวิตเจอแบบเหมือนในละครเลยชีวิตยิ่งกว่าละครก็กูดูละครแล้วกูอินไงเราไม่รู้ไงไม่รู้ว่าอารมณ์คืออนาคตเราไม่รู้ว่าอะไรที่เราดูอะไรที่เราอินอะไรที่เราฟินอ่ะมันจะกลายเป็นชีวิตของเราชอบอินชอบฟินตอนที่พระเอกนอกใจพระเอกมีกงมีกิ๊กเออเป็นไงล่ะในชีวิตจริงเจอซะเลยเออได้แรงออก เป็นไงอ่าไม่รู้ใช่ปะว่าอะไรที่ดูอะไรที่ฟังอยู่มันกำลังส่งผลให้เกิดขึ้นกับอนาคต วันนี้อยากจะรู้อนาคตตัวเองอะอยากจะรู้อนาคตตัวเองนะคะให้ดูพฤติกรรมตอนเนี้ยว่าทำอะไรบ้างทำเหมือนเดิมไหม ทำเหมือนเดิมคิดเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมคิดเหมือนเดิมอนาคตก็จะเป็นแบบเดิมสิบปียี่สิบปีก็ยังไม่เปลี่ยน เพราะยังอยู่ที่เดิมยังทำนิสัยเดิมๆอยู่ทันเนาะนะคุณใจไปแล้วทุกคนเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับใครที่อยากจะกินให้ผิวสวยผิวใสผมดีขนาดนี้นะคะผมดีขนาดนี้นะคะทุกคนกิน อะไรวะ นี่ซินเดอเรลล่าคอลลาเจน กินตัวนี้นะคะขายของไปอีกกินตัวนี้นะคะสำหรับคนที่นี่นี่ซิวซิวหยุบไปมากนะได้ทุกคนนะซิวหยุบไปมากนะได้หยุบไปจริงๆนี่เห็นไหมไม่พองเลยเล็กเล็กว่าพองนัดนี่พองมันต่อใช่นะแต่ว่าอันนี้คือดีขึ้นแล้วกินซินเดอเรลล่าคอลลาเจนนะทุกคนผิวผมเล็บนะคะจะได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้นนะคะผิวจะได้ดูชุ่มฉ่ำมากยิ่งขึ้นนะคะ ดูละครน้ำเน่านิสัยก็เป็นอย่างนั้นมันหนองเออนั่นแหละเออจริงนะคะดูละครน้ำเน่านิสัยก็จะเป็นแบบนั้นเพราะอารมณ์อิจฉาขี้โมโหขี้งุนหงิดก็จะเอามาจากอารมณ์ในละครนั่นแหละนะคะก็ดูสิว่าคนสมัยนี้ส่วนมากดูละครน้ำเน่าแล้วก็เอามาใช้ในชีวิตจริงนะคะเออเพราะฉะนั้นเลิกดูเลิกฟังเลิกดูอะไรที่ไม่ควรดูดูอะไรที่มันควรดูดูธรรมะอ่ะท่านวอเนี่ยท่านวอให้ธรรมะดีมากเลยนะครูดวงใจฟังวันหนึ่งประมาณ สี่ห้า คลิปอะวันหนึ่งนะประมาณ สี่ห้า คลิปนะคะใครที่อยากจะผิวสวยผิวใสแบบนี้ซินเดอเรลล่าคอลลาเจนนะคะช่วยได้หอมอร่อยมากทุกคนไม่เหมือนซินเดอเรลล่าเอ้ยไม่ใช่ไม่เหมือนคอลลาเจนเลยเหมือนแบบทุกคนไม่ได้ทานคอลลาเจนเหมือนทุกคนแบบกำลังทานโยเกิร์ตสตรอเบอรี่นะคะตัวนี้อร่อยมากอร่อยจริงๆดูดซึมได้เจ็ดเท่ากว่าคอลลาเจนทั่วไปนะคะอย่าเพิ่งเชื่อลองทานดูว่ามันจริงหรือไม่จริงสำหรับวันนี้คุณใจไปแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะว่าจะมาอย่างอื่นไปหัวข้ออื่นทุกคน